หลับแล้วหลับแล้วน้องแมวน้อย ได้ที่นอนใหม่แล้วหลับแล้วสบายเลย หลับสบายเลย อืม หลับง่ายจัง น้องแมวนอนครับน้องแมวนอน หลับง่ายง่าย ต่ำ อืม เอานอนเอานอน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 อากาศเย็นอากาศเย็น <coughs> อากาศเย็นนะหาที่นอนเอาหาที่นอนเอา นอนท่าไหนอ่ะนอนท่าไหนเอา อากาศเย็นมาก นอนแล้วได้ที่แล้ว หมุนไปหมุนมาก็ได้ที่แล้วนอนแล้ว หลับเลยหลับเลยหลับเลยหลับสบายเลย อากาศเย็นต้องนอนที่นอนใหม่ใช่แล้ว น้องแมวเพิ่งไปทำหมันมานะครับ <coughs> ทำหมันมายังเมายาอยู่นะครับ